สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิมคิวไม้ค่ะ ทุกคนคะวันนี้มิมก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับวิดีโอ reaction ส่วนวิดีโอ reaction ที่มิมจะทำวันนี้นะคะ เป็นของ <coughs> หนุ่มๆ INTO one ค่ะทุกคนได้ปล่อยออกมาแล้วนะคะ กับ เอ็ม วี The Storm Center ค่ะ เย้ คือตั้งแต่ที่ teaser ปล่อยออกมา แล้วก็ภาพโปสเตอร์ปล่อยออกมายั่วน้ำลายนะ ก็ตั้งตารอกับ เอ็ม วี เพลงนี้หนักมากๆนะคะทุกคน ซึ่งในโปสเตอร์ใน teaser ก็คือจะเป็นรถไฟวิ่งฝ่าน้ำฝ่าพายุนะคะ เพื่อพาหนุ่มๆไปสู่ Into One Wonderland นะ อืม เราต้องมารอดูกันนะคะว่า Wonderland หรือดินแดนมหัศจรรย์ของหนุ่มๆ Into One เนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ กับ เอ็ม วี เพลงนี้ค่ะ The Storm Center ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม <coughs> ต้องเกาะหัวใจไว้แน่ๆนะทุกคน ใจอาจจะแบบว่าหล่นระหว่างทางได้นะ โอเค เริ่มดูกันเลยค่ะ อื้อหือ ฮึมฮึม มีแบบว่ามีความโลโก้เบาๆ อันนี้อยู่บนรถไฟนะ กำลังวิ่งฝ่าพายุเลยนะทุกคน อันนี้หนุ่มๆคือนอนหลับกัน นอนหลับกันอยู่นะคะ อือหือ เจียหยวนสับประงก <laughs> แล้วก็ Patrick กับชุดสีแดงนะ จ้ามาก ร้อนแรงมาก AK อือหือ Patrick ด้านข้างอย่างหล่อทุกคน ด้านข้างอย่างหล่อ แต่ข้างนอกก็คือแบบว่าพายุฝนถล่มนะ เคยอยู่ เจียหยวน อืม มีกะไหนพี่ผอ Lin Mo แล้วก็ Riki Santa แล้วก็ Liu Yu อื้อหือ เมคอัพหลิวอยู่คือแบบ โหย หล่อมากลุคนี้ อันนี้เหมือนเป็นเขาวงกตนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าหนุ่มๆคือแบบว่ากำลังหลับ ฝัน ฝันถึงวันเดอร์แลนด์หรือเปล่านะ อืม แล้วก็แบบตื่นนะคะ เหมือนตื่นขึ้นมาในความฝันนะ
啊。
กุญแจคิดว่าน่าจะเป็นกุญแจสู่วันเดอร์แลนด์นะทุกคน
情
Switch
将我围绕的眼睛，My view I feel，撕 开周围的陷阱。
My view I feel Santa
你我们的 page，哎，really 给你。
的对视，眼中闪
Lin Mo
团结起的力量。
อือหือมิกา
狂风的中心究竟是谁的精彩上这个？怎样的风
part มิกาคือแบบฟังทุกครั้งก็คือแบบดีต่อใจทุกครั้งเลย Riki
雨，脚不灭心中炽热。
เออเธออยากไทย
Let's get it。
Let's get
的风暴
โหท่าเต้น
Future to now。 Oh get up, get up，用肉眼紧盯风暴。
แล้วก็มีท่าเต้นนี้นะคะ ที่หนุ่มๆ spoil นะ ท่าเต้นโอเค อืม สายตา Patrick อื้อหือนาย โอ้โห มุมข้าง เก็บภาพความหล่อนี้ไว้ตราตรึงใจทุกคน คือใส่เหมือนเป็นแบบว่า เหมือนเป็นเสื้อเกราะหรือเสื้ออะไรสักอย่างอะทุกคน เท่มาก ใจแม่ใจฟูไปหมดแล้ว แล้วก็น้ำทะลักเข้ามานะ
Get up, get up，别怕。 Wait up,
อืม
wait up, yeah, wait up, call me。
อันนี้เป็นฉากที่อยู่ในโปสเตอร์นะทุกคนที่หนุ่มๆตื่นขึ้นมาแล้วแบบน้ำท่วมนะ แล้วก็ใส่ชุดกะลาสีเรือนะคะ
挑战那
เคยอยู่
的派对，认输哈，我们还不太会。手牵手，风雨中开派对，云中漫步就是 my way。信我个掌声我手里，哎，兄弟我 never feel lonely，哎，携手来动闻着游戏，哎哎哎哎。
อือหือ เอเค Patrick
狂风的中心，究竟是谁消失在
อันนี้เหมือนแบบว่ากำลังลังเลว่าจะออกไปเผชิญกับพายุข้างนอกดีหรือเปล่านะ
植物？怎样的障碍
อืมเจเยื่อน
方的路？I say come on
เท่มากลูก
Let's get it。 Cause we the 风暴
โอ้โหท่าเต้น
Future to now。 Get up, get up，用肉眼紧盯风暴，也要面
โอ้โห
When facing clouds。别怕，别怕，也我们有彼此在身后，也要一起面对
อืมพี่ปอ
Cause we the 风暴，也和危险拥抱，脚踏惊涛。Get up, get up，别怕，就完蛋了。
อืม ขอย้อนกลับไป ถ้า Liu Yu สไลด์พื้นน้ำก่อนแป๊บหนึ่งทุกคน ช็อตนี้ต้องตราตรึง โอเค
别怕，就完蛋了。
อืมโอ้โห พื้นน้ำ Santa แล้วก็ส่งต่อกุญแจนะคะ อืมเหมือนกุญแจถูกไขนะ อันนี้หนุ่มๆก็ตื่นขึ้นมากันแล้วนะคะ โอ้ยพี่ Riki ยังหล่อเลยอ๋อ เหมือนไปดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
Come on，新的冒险是一人的目标，冲向宇宙。选择考验，面对难关也绝不会低头。Connect the world, we into one，还是就刚，we are the fun，向前方空中我带你的看。
อือหือ เดี๋ยวอี ฮัช
因为为了风暴眼，为了通道，future to now。Get up, get up，用肉眼紧盯风暴，也要面带微笑。
อือหือเหงื่อตก มีจับมือกันนะทุกคน จับมือไม่ได้จับมือธรรมดานะ จะเป็นแบบว่า ประสานมือ ดีงาม อืม
别怕，别怕，也我们有彼此在身后，也要一起面对破釜沉舟。
โอ้ยดีงาม
世界疯掉，叫大清早。Oh, get up, get up，别怕。
แล้วก็มาถึงป้ายแล้วนะคะ สถานีวันเดอร์แลนด์ ตื้อตื้อตื้อ To be continue ด้วย แปลว่าต้องมีเพลงภาคต่อใช่หรือไม่ ลุ้นรอแล้วนะ เพลงภาคต่อ อืม ก็จบไปแล้วนะคะกับ The Storm Center เอ็ม วี เอ็ม วี คือแบบจัดจ้ามากทุกคน คือท่าเต้นนี่คือแบบเห็นไม่เยอะนะ เห็นไม่เยอะแต่แบบ หวีดมากนะคะ ท่าเต้นคือแบบ อื้อหือและถ้าสไลด์พื้นตอนเอ่อ dance break นะ ดีงามมากทุกคน อยากจะเห็น stage เร็วๆนี้แล้วนะ ก็คือเราก็จะได้รับชม stage เพลง The Storm Center เร็วๆนี้แบบเร็วๆจริงๆทุกคน ก็คืองานวันพรุ่งนี้นะคะกับ แปดหนึ่งแปด Car Carnival Night นะ รอติดตามดูกันเลยนะคะ เวลาทุ่มครึ่งจีน แล้วก็ เวลาไทยหกโมงครึ่งนะคะ ก็สามารถรอดู Stage Performance ของหนุ่มๆ INTO one กันได้นะคะ กับเพลง The Storm Center มารอวีดกันนะทุกคน อย่าลืมเข้าไปดู เอ็ม วี ของหนุ่มๆ INTO one ในช่อง Official ด้วยนะคะทุกคน เข้าไปดูเข้าไปกดไลค์ เข้าไปคอมเมนต์กันด้วยนะ ก็นั่นแหละค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ Reaction วันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งทุกดีทุกดีเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าหน้าด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้มินไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
别怕，就完蛋嘞。